เรื่องดีๆมีมาเล่าคลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานชวาโบราณเรื่อง อิเหนาบุษบา ในชวาสมัยโบราณนั้นมีกษัตริย์ปกครองเมืองน้อยใหญ่ ซึ่งกษัตริย์เหล่านี้มาจากวงเทวาซึ่งถือว่าเป็นชาติตระกูลสูงสุด ด้วยสืบเชื้อสายมาจากเทวดา มักใช้คำนำหน้าพระนามว่าระเด่น ส่วนกษัตริย์นอกวงนั้นใช้คำว่าระตู กล่าวถึงกษัตริย์วงเทวาสี่องค์ซึ่งเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทรงพระนามว่าท้าวกุเลปันท้าวดาหาท้าวกาหลังและท้าวสิงหสารี ซึ่งทั้งสี่ได้ครองเมืองซึ่งมีชื่อเดียวกับพระนามของแต่ละองค์ ทุกพระองค์ต่างก็มีมเหสีห้าองค์ตามประเพณีเรียงลำดับศักดิ์คือ ประไมสุรีมเดวีมโตลิกูและเหมาหลาหงี ประไมสุรีของท้าวกุเรปันและท้าวดาหานั้นเป็นธิดาของกษัตริย์หมันหยาเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่ง จึงทำให้เมืองหมันหยามีความเกี่ยวดองกับกษัตริย์วงเทวามากขึ้น ท้าวกุเรปันมีโอรสกับลิกูองค์หนึ่งทรงพระนามว่ากรัตปาตีซึ่งได้มั่นไว้กับบุษบารากาธิดาของท้าวกาหลังซึ่งเกิดจากลิกู ต่อมาพระองค์ปรารถนาจะให้ประไมสุรีมีโอรสบ้างจึงได้ทำพิธีบวงสรวง ก่อนประไมสุรีทรงครรภ์ก็ได้สุบินว่าพระอาทิตย์ทรงกรดลอยมาตกตรงหน้าและนางก็รับไว้ได้ เมื่อประสูติก็เกิดอัศจรรย์ต่างๆเป็นนิมิตดี องค์ปตารกาลาซึ่งเป็นเทวดาต้นวงบนสวรรค์เหาะนำกฤษมาประทานให้ พร้อมทั้งจารึกนามโอรสด้วยว่าอิเหนา และต่อมาอีกไม่นานประไมสุรีก็ได้ธิดาอีกองค์หนึ่งทรงพระนามว่าวิยดา ฝ่ายท้าวดาหาประไมสุรีก็ประสูติธิดาได้พระนามว่าบุษบา ขณะประสูติก็เกิดอัศจรรย์มีกลิ่นหอมตลบทั่วเมือง และหลังจากประสูติบุษบาแล้วประไมสุรีก็ประสูติโอรสอีกพระนามว่าศรียตรา ท้าวกาหลังมีธิดาพระนามว่าสการะหนึ่งรัต ส่วนท้าวสิงหัสสารีมีโอรสพระนามว่าสุรานากงและธิดาพระนามว่าจินดาสารี ในกาลต่อมากษัตริย์ในวงเทวาจึงได้จัดให้มีการตุนาหงันกันขึ้นระหว่างโอรสและธิดาในวงเดียวกัน โดยให้อิเหนามั่นไว้กับบุษบา กรัตปาตีกับบุษบารากา ศรียตรากับวิยดา สุรานากงกับสการะหนึ่งรัฐ แต่ก่อนจะมีการแต่งงาน ความยุ่งยากก็เกิดขึ้น เมื่ออัยยิกาของอิเหนาที่เมืองหมันหยาสิ้นพระชน อิเหนาจึงเสด็จไปในงานพระเมรุแทนท้าวกุเรปัน แต่เสร็จพิธีแล้ว อิเหนาไม่ยอมกลับ เพราะหลงรักนางจินตราธิดาท้าวหมันหยา จนท้าวกุเรปันต้องมีสารไปเตือน เมื่ออิเหนากลับมากรุงกุเรปันแล้ว และใกล้เวลาอภิเษกกับบุษบา อิเหนาก็ไม่ใคร่เต็มใจ จึงออกอุบายทูลลาพระบิดาไปประพาสป่า และปลอมองค์เป็นปันหยีหรือโจรป่า นามว่ามิสาระปันหยี คุมไพร่พลรุกรานเมืองต่างๆ เมื่อเสด็จไปถึงเมืองใดก็ได้เมืองนั้นเป็นเมืองขึ้น ระตูหลายเมืองได้ถวายโอรสและธิดาให้ ที่สำคัญคือระตูปัญจรากันและระตูปักมางัน ได้ถวายธิดาคือมายารัศมีและสการวาตี ซึ่งต่อมาได้เป็นชายาของอิเหนา และถวายโอรสคือสังคามารตา ซึ่งอิเหนายกย่องให้เป็นน้องและเป็นทหารคู่ใจ กองทัพของปันหยีรอนแรมไปจนถึงเมืองหมันยา ท้าวหมันยาไม่กล้าต่อสู้และยอมยกธิดาให้ แต่พอรู้ว่าเป็นอิเหนา ท้าวหมันยาไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญา อิเหนาจึงลอบเข้าหานางจินตราและได้เสียกัน ท้าวหมันยาก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ พอถึงกำหนดการอภิเษก ท้าวดาหาก็มีสารถึงท้าวกุเรปันให้เตรียมพิธีอภิเษก แต่อิเหนาบอกปัด ทำให้ท้าวดาหาโกรธมาก จึงประกาศจะยกบุษบาให้กับใครก็ได้ที่มาขอ ดังนั้นเมื่อระตูจรกากษัตริย์รูปชั่วตัวดำให้พี่ชายคือระตูล่าสัมไปสู่ขอบุษบาให้ตน ท้าวดาหาก็ยอมยกให้ ต่อมาท้าวกระหมังกุหนิงส่งทูตมาสู่ขอบุษบาให้กับวิยาสกรรมซึ่งเป็นโอรส แต่ท้าวดาหาปฏิเสธเพราะได้ยกให้ระตูจรกาไปแล้ว เป็นเหตุให้ท้าวกระหมังกุหนิงโกรธและยกกองทัพมาล้อมเมืองดาหา ท้าวดาหาจึงขอกำลังจากพระเชษฐาและพระอนุชา ท้าวกุเรปันมีคำสั่งให้อิเหนาไปช่วยรบ อิเหนาจึงจำใจต้องจากนางจินตราและยกกองทัพไปช่วยรบ การศึกครั้งนี้อิเหนามีชัยชนะ ท้าวกระหมังกุหนิงถูกอิเหนาฆ่าตาย และโอรสคือวิยาสกรรมถูกสังคามารตาฆ่าตาย กองทัพที่ล้อมเมืองดาหาก็แตกพ่ายไป เมื่อชนะศึกแล้ว อิเหนาก็ได้เข้าเฝ้าท้าวดาหา และได้พบกับบุษบา อิเหนาได้เห็นความงามของบุษบาก็หลงรักและเสียดาย พยายามหาอุบายอยู่ในเมืองดาหาต่อไป และพยายามหาโอกาสใกล้ชิดบุษบา โดยอาศัยศรียตราเป็นสื่อรัก อิเหนาพยายามหาวิธีการทุกทางเพื่อจะได้บุษบาเป็นของตน เมื่อครั้งที่ท้าวดาหาไปบนที่เขาวิลิสมารา อิเหนาได้แอบสลักสารรักบนกลีบดอกลำเจียกให้นางบุษบา และได้แอบเข้าไปในวิหารพระปฏิมา และตรัสตอบคำถามแทนพระปฏิมา และได้ต้อนค้างคาวมาดับไฟ และแอบมากอดนาง ตลอดจนคาดคั้นมเดวีให้ช่วยเหลือตน และเมื่อท้าวดาหาจะจัดพิธีอภิเษกระหว่างบุษบากับระตูจรกา อิเหนาก็ใช้วิธีการสุดท้าย โดยการทำอุบายเผาเมือง แล้วลอบพานางบุษบาหนีออกจากเมืองไปซ่อนไว้ในถ้ำที่เตรียมไว้ และได้นางเป็นมเหสี และหลังจากนั้น อิเหนาก็เข้าเป็นเมืองดาหาเพื่อแก้ข้อสงสัยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น องค์ปตารกาลาทรงพิโรธอิเหนาที่ก่อเหตุวุ่นวายมาตลอด จึงดลบันดาลให้ลมหอบเอานางบุษบาพร้อมพี่เลี้ยงสองนางไปตกในเมืองปมอตัน เมื่ออิเหนากลับมาไม่พบบุษบา ก็ปลอมองค์เป็นปันหยีออกตามหา พร้อมกับนำวิยดาไปด้วยกับตน โดยให้ปลอมเป็นปันหยีชื่อเกนหลงหนึ่งรัฐ ผ่านเมืองใดก็รบพุ่งเอาไปเป็นเมืองขึ้นไปตลอดรายทาง จนถึงเมืองกาหลัง จึงได้เข้าไปขอพักอาศัยอยู่ด้วย ส่วนบุษบา หลังจากลมหอบไปยังเมืองปมอตันแล้ว องค์ปตารกาลาก็สำแดงตนบอกเล่าเรื่องราวให้ทราบว่า นี่เป็นการลงโทษอิเหนา ทั้งสองจะต้องผจญความลำบากอยู่ระยะหนึ่งจึงจะได้พบกัน องค์ปตารกาลาได้แปลงตัวบุษบาให้เป็นชาย และมอบกริชจารึกพระนามว่ามิสาอุณากันให้ มีความสามารถทางด้านการรบ หลังจากนั้นอุณากันก็เดินทางเข้าเมืองปมอตัน ท้าวปมอตันรับเลี้ยงไว้เป็นโอรส ต่อมาอุณากันกับพี่เลี้ยงก็ยกพลออกเดินทางเพื่อตามหาอิเหนา ผ่านเมืองใดเจ้าเมืองไม่อ่อนน้อมก็รบพุ่งได้ชัยชนะหลายเมือง จนกระทั่งถึงเมืองกาหลังได้พบกับปัญญี ทั้งสองฝ่ายต่างก็แคลงใจว่าอีกฝ่ายคือบุคคลที่ตนเที่ยวหา แต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยตัว ได้แต่สังเกตและคุมเชิงกันอยู่ ที่เมืองกาหลัง ปันหยีและอุณากันได้เข้าอ่อนน้อมต่อท้าวกาหลัง ท้าวกาหลังก็ทรงโปรดทั้งสองเหมือนเป็นโอรส ต่อมามีศึกมาประชิดเมือง ปันหยีและอุณากันอาสารบ และสามารถชนะศึกได้อย่างง่ายดาย เหตุการณ์นี้ทำให้ปันหยีและอุณากันใกล้ชิดสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ทำให้อุณากันกลัวความจะแตกว่านางเป็นหญิง กอบกับต้องการติดตามหาอิเหนาต่อไป จึงทูลลาท้าวกาหลังกลับเมืองปมอตัน แต่นางออกอุบายให้ทหารกลับเมืองตามลำพัง ส่วนนางกับพี่เลี้ยงหนีไปบวชชี เพื่อหาทางหลบหนีการตามพัวพันของปันหยี ฝ่ายศรียตราแห่งเมืองดาหา ครั้นทำพิธีโศกันเสร็จ ก็แอบหนีพระบิดา ปลอมตัวเป็นโจรป่าชื่อย่าหรัน ออกเดินทางติดตามหาอิเหนาและบุษบา องค์ปตารกาหลาแปลงเป็นนกยูงมาล่อย่าหรันไปจนถึงเมืองกาหลัง และได้เข้าเฝ้าและพำนักอยู่ในเมือง ต่อมาย่าหรันและปันหยีเกิดต่อสู้กัน เพราะเกณฑ์หลงหนึ่งรัดเป็นต้นเหตุ แต่ในที่สุดอิเหนาและศรียตราก็จำกันได้ เพราะมองเห็นกริดของกันและกัน ต่อมาปันหยีทราบว่ามีแม่ชีมาบวชอยู่บนภูเขา รูปงามละม้ายคล้ายกับบุษบา จึงออกอุบายปลอมตัวเป็นเทวดาหลอกนางมายังเมืองกาหลัง เมื่อปันหยีพิจดูนางก็ยิ่งละม้ายคล้ายนางบุษบา แต่พอเห็นกริดของนางชื่อว่าอุณากัน ก็เข้าใจว่านางเป็นชายาของอุณากัน ฝ่ายพี่เลี้ยงของปันหยีได้คิดเล่นหนังเพื่อทดสอบแม่ชี โดยผูกเรื่องตามชีวิตจริงของอิเหนากับบุษบาทุกๆตอน เมื่อแม่ชีได้ฟังเรื่องราวก็ร้องไห้คร่ำครวญ ทั้งสองฝ่ายจึงจำกันได้ อิเหนาจึงให้นางสึกจากชี และเด่นทั้งสี่คืออิเหนาบุษบาศรียตราและวิยดาจึงพบกันและจำกันได้ หลังจากที่ดันด้นติดตามกันมาเสียนาน ต่อมากษัตริย์วงเทวาได้มาพร้อมกันณเมืองกาหลัง หลังจากทราบเรื่องและเข้าใจกันดีแล้ว จึงได้มีการอภิเษกสมรสกันขึ้นระหว่างคู่ตุนาหงันในวงเทวา พร้อมทั้งอภิเษกธิดาระตุอื่นๆ เป็นมเหสีกษัตริย์วงเทวาจนครบตำแหน่ง อิเหนาได้อภิเษกกับบุษบาและจินตรา โดยบุษบาเป็นประไมสุรีฝ่ายซ้าย จินตราเป็นประไมสุรีฝ่ายขวา สการวาตีเป็นมเดวีฝ่ายขวา มายารัศมีเป็นมเดวีฝ่ายซ้าย บุษบาวิลิตเป็นมโตฝ่ายขวา บุษบากัญจนาเป็นมโตฝ่ายซ้าย รนาการติกาเป็นลิกูฝ่ายขวา อรสานารีเป็นลิกูฝ่ายซ้าย สุรันกันจาสารีเป็นเหมาหลาหงีฝ่ายขวา หงยาหยาเป็นเหมาหลาหงีฝ่ายซ้าย ส่วนศรียตราได้อภิเษกกับวิยดา สุรานากงอภิเษกกับสการะหนึ่งรัต กรัตตปาตีอภิเษกกับบุษบารากา และนับตั้งแต่บัดนั้น กษัตริย์วงเทวาทุกพระองค์ก็ครองรักและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดจนสิ้นอายุขัย